ภาพยนตร์ของรถยนต์ไฟฟ้าจะเปลี่ยนไปตลอดกาลด้วยการมาของวิดเจ็ตบนหน้าจอหลักของ Android Auto สิ่งที่อาจทำให้การขับขี่ของคุณสนุก และสะดวกสบายมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ก่อนที่คุณจะสงสัยว่าจะเป็นอย่างไรลองติดตามกันดูว่าการอัปเดตนี้จะพลิกโฉมประสบการณ์ในรถยนต์ไฟฟ้าอย่างไร พร้อมกับอินเทอร์เฟซที่ปรับแต่งได้อย่างอิสระ และการนำความสะดวกจากสมาร์ทโฟนมาแสดงบนจอรถยนต์ โดยตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงสำหรับผู้ใช้รถยนต์สมัยใหม่ รถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแต่กลายเป็นคอมพิวเตอร์เคลื่อนที่ที่ทรงพลังภายในรถยนต์เปลี่ยนจากมาตรวัดอนาล็อกแบบเก่าที่แสดงข้อมูลพื้นฐานมาเป็นจอดิจิทัลขนาดใหญ่ ที่ให้คุณจัดการทุกอย่างได้ตั้งแต่การนำทางเส้นทางไปจนถึงการตรวจสอบสถานการณ์ชาร์จแบตเตอรี่ยิ่งหน้าจอใหญ่ขึ้นเท่าไรผู้ขับขี่ก็ยิ่งคาดหวังประสบการณ์ซอฟต์แวร์ที่ล้ำหน้า และปรับแต่งได้ตามใจชอบเพื่อให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ส่วนตัวอย่างเต็มที่ และนี่คือสิ่งที่ Android Auto กำลังจะตอบสนองอย่างเต็มรูปแบบ ปัญหาที่หลายคนอาจไม่รู้คือประสบการณ์ซอฟต์แวร์ในรถยนต์มักจะตามหลังฮาร์ดแวร์อยู่เสมอทำให้รู้สึกว่าการใช้งานยังไม่ราบรื่นพอนั่นคือเหตุผลหลักที่ Android Auto ได้รับความนิยมจากนักขับรถหลายคน เพราะมันนำเอาฟีเจอร์จากสมาร์ทโฟนมาใช้ในรถได้อย่างง่ายดาย และเร็วๆนี้มันจะดีขึ้นไปอีกขั้นด้วยฟีเจอร์ใหม่นี้เอง และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไปด้วยฟีเจอร์การปรับแต่งหน้าจอขับขี่หลัก ที่ใช้วิดเจ็ตแบบเต็มขนาดและไดนามิก ซึ่งปัจจุบันมีชื่อโค้ดว่า Earth นี่คือการอัปเกรดที่ยิ่งใหญ่สำหรับเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถที่อาศัยอินเทอร์เฟซของ Google เป็นหลักช่วยให้คุณดึงข้อมูลจากแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนมาแสดงบนหน้าจอหลักของ Android Auto ได้อย่างเด่นชัด โดยไม่ต้องเปิดแอปเต็มรูปแบบตัวอย่างเช่น คุณสามารถตรวจสอบสภาพอากาศแบบเรียลไทม์จาก Pixel หรือใช้ Stopwatch จาก Clock ได้ โดยตรงบนจอรถยนต์ ซึ่งช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายมากขึ้น การปรับแต่งแบบไดนามิกและหลากหลายเช่นนี้เป็นสิ่งที่ขาดหายไปในระบบ Android Auto รุ่นก่อนๆ ที่ให้เพียงการปรับแต่งพื้นฐานเท่านั้น แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงนี้คุณจะเพลิดเพลินกับการใช้งานที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น วิดเจ็ตเหล่านี้ใช้พื้นที่หน้าจอให้คุ้มค่ามากขึ้น โดยแสดงข้อมูลที่อัปเดตตามสถานการณ์การเดินทางเช่น การแสดงแผนที่ที่เปลี่ยนแปลงตามเส้นทางหรือสถานะแบตเตอรี่ที่ปรับตามปริมาณที่เหลืออยู่นึกภาพว่าคุณสามารถตั้งวิดเจ็ตสำหรับการฟังเพลงโปรด หรือการแจ้งเตือนข้อความได้อย่างอิสระทำให้รถยนต์ของคุณรู้สึกเป็นส่วนตัวมากขึ้นราวกับสมาร์ทโฟนส่วนตัว จากการทดสอบเบื้องต้นวิดเจ็ตจากสมาร์ทโฟนทั่วไป เช่นรายงานสภาพอากาศ จาก Pixel หรือฟีเจอร์ Stopwatch ของ Clock ได้ทำงานอย่างราบรื่นในอัตราส่วนหน้าจอใหม่นี้ เมื่อผลลัพธ์ออกมาดีขนาดนี้บางคนอาจสงสัยว่าการใช้จอรถยนต์แบบนี้จะทำให้การขับขี่ปลอดภัยน้อยลงหรือไม่ แต่ระบบนี้ถูกออกแบบมาให้แสดงเฉพาะข้อมูลสำคัญเท่านั้น เพื่อลดการรบกวนสายตา โดยเฉพาะในรถยนต์ไฟฟ้าที่มุ่งเน้นการเชื่อมต่อดิจิทัล Earth ยังอยู่ในช่วงการพัฒนาแต่การมาถึงของมันคาดว่า จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการซอฟต์แวร์รถยนต์ จากเดิมที่แดชบอร์ดเพียงแค่สะท้อนข้อมูลจากสมาร์ทโฟนมาสู่การมอบประสบการณ์ที่ปรับแต่งได้อย่างแท้จริง ซึ่งอาจทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเข้าถึงได้ง่ายขึ้นสำหรับทุกคนไม่ใช่แค่ผู้ที่ชำนาญเทคโนโลยี แต่แซที่นี่บางคนอาจโต้แย้งว่าการพึ่งพาอินเทอร์เฟซจาก Google มากเกินไปอาจกลายเป็นข้อเสียในอนาคต หากเกิดปัญหาการล็อกอิน หรือข้อจำกัดของระบบจะทำให้ผู้ใช้รู้สึกติดขัดหรือไม่ นี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นแตกต่างคุณคิดอย่างไร การทำให้รถยนต์เป็นเหมือนส่วนขยายของสมาร์ทโฟนจะดีต่ออุตสาหกรรมยานยนต์หรือไม่ หรืออาจส่งผลให้ผู้ขับขี่เสียสมาธิมากขึ้น แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างแล้ว เราจะพูดคุยกัน ที่มา Reno https://www.reno.com/android.home screen widgets transform electrical experience -new-5270.php.